อันแผ่นดินไทยของเรานี้ ถึงจะเป็นที่เกิดที่อาศัยของคนหลายเชื้อชาติหลายศาสนา แต่เราก็อยู่ร่วมกันโดยปกติราบรื่นมาได้เป็นเวลาช้านาน เพราะเราต่างสมัครสมานกัน อุตส่าห์ช่วยกันสร้างบ้านเมือง สร้างความเจริญ สร้างจิตใจ สร้างแบบแผนที่ดีขึ้นเป็นของเราเอง ซึ่งแม้นานาประเทศก็น่าจะนำไปเป็นแบบฉบับได้ เพราะฉะนั้น ถ้าเราทั้งหลายมีสามัคคี มีเหตุผลอันหนักแน่น และมีความรู้ความเข้าใจอันถูกต้องชัดเจนในสถานการณ์ที่เป็นจริง ต่างคนต่างร่วมมือร่วมความคิดกันในอันที่จะช่วยกันผ่อนคลายปัญหาและสถานการณ์ที่หนักให้เป็นเบา ไม่นำเอาประโยชน์ส่วนน้อยเข้ามาเกี่ยวข้องให้เสียหายถึงประโยชน์ส่วนใหญ่ของชาติบ้านเมือง เชื่อว่าเราจะสามารถรักษาชาติประเทศและความผาสุกสงบที่เราได้สร้างสมและรักษาสืบต่อกันมาช้านานนั้นไว้ได้ ขออานุภาพแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อันเป็นที่เคารพเลื่อมใสของแต่ละคน จงปกปักรักษาท่านทั้งหลายให้ปราศจากภยันตรายและเหตุชั่วร้ายทุกสิ่ง ให้มีกำลังกายกำลังใจกำลังปัญญาและกำลังสามัคคีอันเพียบพร้อม สามารถที่จะประกอบกรณีนำพาประเทศชาติให้ดำเนินต่อไปโดยสวัสดี และสามารถธำรงอิสรภาพอธิปไตยพร้อมทั้งความร่มเย็นเป็นผาสุกของเราให้สถาวรอยู่ตลอดไป ขอทุกท่านจงประสบแต่ความสุขสิริสวัสดิ์และสิ่งที่พึงปรารถนาตลอดปีใหม่นี้โดยทั่วกัน